ก็เคยเป็นเงาเสียงเคยไปโชว์ตัวเพลงของพี่ต้นบ่อยมาก
เชิญฮะ
ดังเม็ดทรายเขาทุบทิ้ง
ดังแก้วบาง
ถ้ามุกมันลึกแล้วฝืดบ่อยนะ
ครับ
พี่เบิร์ดนั่งแทนได้พี่เบิร์ดนั่งแทนได้
ผมเอาครับผมเอาวันนี้ครับเฮียภาษาจีนได้เปล่าภาษาจีน
ฉีเฉียวหัว หวังปี้เจ้า
เจ้าอย่าหวัง
เย่
มีอีกไหมมีอีกไหม
เบิร์ดที่สอนตั้งแต่พื้นฐาน หนูต้องเข้าใจเนื้อเพลงความหมายเป็นอย่างไร ทำไมคนอกหักหน้าหนาวลมมาแล้วมันสะดุ้งโหยงว่ามันเคยเจ็บมาก่อน
เดี๋ยวพี่เบิร์ดพี่เคยอกหักด้วยเหรอ
เกิดบ่อยๆ
จริงป่ะ พี่ไปจีบใครอ่ะ
หลายคนหลายคน ไม่เดี๋ยวเมียดูนี่ตัดนะตัดนะ จะไว้เซอร์ไพรส์เมีย
อุ้ยถ้าตัดตรงนี้ออกนะเมียเซอร์ไพรส์เลยล่ะ
ร้อยมุกพันห้า
พี่ทำอะไรที่ไหน
อ๋อไม่เป็นไร
พี่เบิร์ด
อยู่การบินไทยครับพี่ ซ่อมเครื่องบิน
โอ้จริงป่ะเนี่ย
ครับพี่
เอกอะไรนมหนูหรือว่าสูบหรือว่า
ไม่ใช่แล้ว
โอ้มีช็อตมีช็อตเดี๋ยวมีช็อต พี่อยู่การบินไทยมีหน้าที่ทำอะไร
พี่เบิร์ดเป็นผู้จัดการกองซ่อมใหญ่ที่1ครับ MD 1ครับ
นี่
ครับผม
พี่เป็นหัวหน้าเลย
การบินไทยไม่มีใครไม่รู้จักพี่ เนี่ยเขาเรียกเบิร์ดบินไทยเบิร์ดบินไทย
คือเรียกว่าเดินเข้าไปเฮ้ยรู้จักเบิร์ดไหมวะ
โดนกระทืบทันทีโดนกระทืบทันที โจทย์เยอะโจทย์เยอะ
อยากรู้ว่าพี่เขาซ่อมเครื่องบินลำไหนบ้างจะได้เลี่ยงเครื่องบินลำนั้น
ทำทุกลำนะพี่
ทำทุกลำทำทุกลำเลยทำทุกลำ
คือถ้าพี่ไม่เซ็นอ่ะพวกเราได้นั่งเครื่องบินสักลำถ้าพี่ไม่เซ็นอ่ะพวกเราได้นั่งเครื่องบินสักลำ
ใช่ นี่
มันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆเลยตอนแรกเห็นสภาพเอ๊ะสภาพแบบนี้มาไวพจน์ดีกว่าไหม
พอร้องขึ้นมาเป็นไง
โอ้โห เหลือเชื่อเลยอ่ะโอ้ขัดกับใบหน้าแบบคิดไม่ถึงเลยอ่ะ ว่าจะเป็นนิสัยใจคอ
อย่าดึงอย่า
เดี๋ยว
นี่มีโรค
เดี๋ยวต้องโหเดี๋ยว
มุกนี้ขอจบ
พี่ไม่โกหกใช่ไหมไม่ได้โกหกพวกเรานะ
เครื่องบินเวลาลงมาจากฟ้าเนี่ยจะยั้งความเร็วด้วยปีกของตัวเองก่อน
นี่เห็นไหมเวลาเครื่องขึ้นไปไทยเห็นไหม
เห็นไหม
พอลงมา
เราเรียกว่า นั่นอีแรงอีแรงอีแรง เราเรียกว่า ground spoiler อยู่หลังปีก step ที่2ปุ๊บเนี่ย
พับ
ความเร็วเริ่มลดลง แรงดันเครื่องยนต์เนี่ยเคยดันไปข้างหลัง
นี่
เขาจะกาง reverser ออกมาเพื่อบล็อกลมเนี่ยให้ดันไปข้างหน้า
นี่ไง
เขาเรียกว่า thrust reverser ทำงานเครื่องยนต์จะเร่งรอบสูงเลยปื๊ดได้ยินเสียงเลยวู้ แล้วความเร็วจะลดลงเยอะมากเลยฟืด
สี่
หลังจากนั้น เบรกที่ล้อจึงจะทำงาน
เอ้ยกัปตันตีนไปละ
ตีลาล้อไม่ใช่
ไม่ใช่เกวียน
เราระวังตกเป็นเหยื่อเขานะ
อะไรอ่ะ
สิ่งที่เขาพูดเราก็ไม่รู้มันถูกหรือเปล่านะ
หนูสงสัยว่าห้องน้ำในเครื่องอ่ะทำไมเวลากดรถมันโครกอะไรเงี้ยมันทำไมดูดแรงขนาดนั้น
คือส้วมรุ่นใหม่เนี่ยมันจะเป็นแวคคัม เวลาเครื่องอยู่กับพื้นเนี่ยมีเครื่องปรับแรงดันถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยแรงดันมันต่างอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ครับไม่ว่าจะเป็นฉี่หรืออื่นเนี่ยจะวิ่งประมาณสัก180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย
พี่เคยนั่งแล้วกดไหมแบบพี่ไม่ต้องลุกอ่ะมันดูดลงไปไหม
อันตรายอันตรายเรื่องนี้จริงนะอันตรายฮะ
เขาห้าม
เพราะว่าถ้ากรณีแบบว่าคนที่แบบโทษนะฮะ อย่างพวกตูดใหญ่อย่างเงี้ยนะฮะ แล้ว ไม่ยกก็นิดนึงนะฮะแล้วคุณกดนะแวกข้ามมันดึงคุณติดนั่นเลยออกไม่ได้ แล้วมีเคสมาแล้วอันตรายมากนะฮะบอกทุกคนนะก่อนจะฟลัชเนี่ยลุกขึ้นมาก่อน
ลุกขึ้นมาก่อน
อันนี้เป็นวิทยาทานนะ
สงสัย
อันนี้อันตรายมากนะฮะเน้นเลยอันตรายมากเป็นเรื่องจริง
ทำไม
อยากรู้ว่าเวลาที่เราขึ้นเครื่องบินอ่ะเราถ่ายหนักได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อได้เลยแม้ไม่มีน้ำหล่อเลี้ยง
แสดงไม่เคยถ่ายผมบินเลย
ไม่กล้าเลยเพราะว่าไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงมัน
ลองสักครั้งแล้วจะฟินลองสักครั้งแล้วจะฟิน
ไม่มีใครเป็นนักร้องแต่ร้องดีทั้งคู่
ร้องเวทีแรกเลย
ร้องเวทีแรกเลยส่วนใหญ่ฝึกจากคาราโอเกะก่อนนะครับตอนแรกเข้าไปก็ไม่ค่อยได้ร้อง
ไปทำอะไร
อย่างเดียวล้วงอย่างเดียว
คุณเบิร์ตผมแนะนำครับให้บอกภรรยาว่าทั้งหมดเป็นการแสดง
นี่
เพราะว่าพี่กิ๊กก็ใช้วิธีนี้ครับ
เราพวกเดียวกันบอกแรงๆเยอะกลับบ้านสวัสดีครับ
ภรรยาผมเป็นคนสิงห์บุรีคือ
ใจสิง
มันจะไม่ใช้อาวุธอื่นนอกจากดาบดาบดาบเท่านั้น
โอ้โหอีดาบ
น่ารักน่ารักคือแฟนผมสวยเป็นนางงาม
จริงเหรอพี่
ผมเนี่ยอาจจะขี้เหร่นะ
ครับ
แต่ผมมักใหญ่ไฟสูง
นี่เก่งนางงามเลย
ตัวนี้ก็ยังสวยอยู่
ครับ
มองจากด้านหลังเนี่ย
ครับ
หนุ่มๆในวิดวิวเลย
โอ้โหหุ่นดี หุ่นดีหุ่นดี
ครับหันมาสวัสดีครับป้าสวัสดีครับป้า
พี่เขาบอกว่า
แจ้งแล้วแจ้งแล้ว
ร้อยมุกพันห้า